โอเคฮะ สวัสดีฮะ วันนี้มาพบกับช่องของ Audi Channel เหมือนเดิมนะ ช่วงเช้าของเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนๆ วันนี้สมาชิกแนะนำ Lucky neko มานะฮะ <coughs> เล่นเป็นแนวทางให้ดูนะเพื่อนๆนะ มาช่วยผมลุ้นเลยนะ วันนี้จะแตกเท่าไหร่ทุน 300 เหมือนเดิม จัดไป 30 รอบ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะ แนะนำนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ รับประกันนะฮะ เป๊ะปังแน่นอนเพื่อนๆ สวยฮะ ได้เค ยังไงฮะ ไหลไหม สวยฮะ คูณไปดิ ยังไงเพื่อน อย่าลืมนะฮะ เล่นตามได้นะฮะ ใช้ทุนเท่าๆกันนะเพื่อนๆนะ ไม่จำเป็นต้องแบบ โอ้ ทุน 5,000 ทุนหมื่น ไม่ใช่นะเพื่อน ทุนน้อยก็ถอนได้นะฮะ ขอแค่มีตารางเกมบอกนะ เกมแตกเวลาไหนตอนไหนนะเพื่อนๆนะ ขอพัดช่องแรกฮะ คูณ2ฮะ ยังไงเอ่ย มาพัดช่องแรกต้องเข้าแล้วว่ะ โอ้ มา เปลี่ยนเป็นเคเพื่อน โอ้โห เงียบกริบ ไปต่อดีกว่าไหมเพื่อน หรือเราจะซื้อดี เมื่อกี้มันก็ว่าวรัวๆเลยนะเพื่อนนะ ถ้าซื้อไปกลัวมันจะแบบ ไม่ work นะ ปั่นไปก่อนเรื่อยๆดีไหมเพื่อนๆ ไป คิดหนักอยู่นะ มาเพื่อน สวยๆหน่อย จัดไปดิ ไปต่อฮะ เคช่อง3ไป สวยดอกนี้ยังไงฮะ scatter Scatter 3ตัวนี่มาบ่อยเหมือนกันนะ มาไม่มาให้ครบป่ะเพื่อน ยังไงฮะดอกนี้ scatter เข้าไหม โอเคฮะ ตอนนี้เหลือ100กว่าบาทแล้วนะ เหลือ100กว่าบาทแล้วเพื่อนๆ จะรอดหรือเปล่า มา ไปให้สุดฮะ แล้วหยุดที่หมดตูด ขอ A ช่องหนึ่งได้ไหมเพื่อน เออ อย่างนั้นแหละ ยังไงฮะ พัดต่อ J มาช่องแรก 120แล้วฮะ เพื่อนๆ โอ้โห ตาย ไปต่อฮะ ไหลมาเพื่อน โอ้โห 125ฮะตอนนี้ ขออภัยด้วยครับเพื่อนๆ ไม่สบายนะฮะ เออ มา หมดไปเลยเพื่อน เหลือ80แล้วนะ เหลือ76แล้วนะเพื่อนๆนะ อะไรกันครับเนี่ย 19 บาทสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ยังไงเพื่อน 10 บาทสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห ได้ไหมเพื่อน โอ้โห เข้าเถอะเพื่อนเอ้ย scatter ใจหายหมดแล้วเพื่อนๆเหลือ20 บาทสุดท้ายแล้วนะ เข้าฟรีเฉยนะสวยไปดีดอกนี้36 บาท เคต่อนะ ยังไงฮะ มา สาลายมาช่อง3ขอให้ฟื้นคืนชีพนะฮะ ฟรีเกมนี้ ยังไงฮะฟรีในฟรีหรือเปล่า แตกในไปดิเพื่อน แตกในไปดิ โอ้โหเสียดาย เมื่อกี้เราเหลือ20 บาทแล้วนะเพื่อนๆนะ มันกลับให้เรามา200 กว่าแล้วเพื่อนๆโอ้โห ยังมีกำลังใจต่อ ได้ต่อทุนไปเรื่อยๆนะ ยังไงฮะ3 โมงสุดท้ายแล้วยังไงฮะ มา สวยดิ ยังไงฮะ A ช่องแรก ขอ A ช่องหนึ่งฮะ โอ้โหสวยคอมโบแมวดอกนี้352จัดไปดี ก็800แล้วเพื่อนๆ เอาเรื่องว่ะ โอ้โหเป็นพันแล้วนะเพื่อนๆนะ จากเมื่อกี้เราเหลือ20 บาทนะฮะ แตกจริงฮะ ดอกสุดท้ายฮะขอให้ปังๆนะ สวย โอ้โหเสียดายนะแซลมอนช่องแรก ไม่เป็นไรฮะเราได้มาทั้งหมด 1,190 บาท โอเค เอาไงดีฮะเพื่อนๆ มาไปต่อฮะโอเคสวย ยังไงฮะพัดโอ้โหไม่ได้นะ ไป ไป ยังไงเพื่อนเอาหน่อยเฮ้ย ไปยังไง ไปเลย จัดไป เรามีกำไรแล้วนะเราก็ซื้อไปเลยนะเพื่อนๆไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเคสวย ถือว่าเปิดเลิกด้วยดีนะ 7หมุนนะยังไงเพื่อน โอ้โห ขอหน่อยเถอะ ขอสักดอกเถอะเพื่อน ยังไม่ได้อะไรเลยฮะ ดอกนี้แหละยังไง600จัดไปดิ ยังไง โอเคฮะ3หมุนสุดท้ายฮะ มาช่วยผมลุ้นด้วยนะ โอ้โห ขาดทุนเฉย ขาดทุนเฉยเลยนะเพื่อนๆมา ไปต่อนะอย่าไปรอมัน คูณมาแล้วฮะ คูณ8แล้วนะ มา โอ้7หมุนสุดท้ายฮะยังไงเพื่อน ขอคอมโบทุกดอกฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอช่องแรกฮะ3หมุนสุดท้ายยังไงเพื่อน มา โอ้โหสวย1,200จัดไปดีเพื่อนรัก โอ้โห1,700แล้วเพื่อนๆ โอเค มามึงมา 1,700แล้วนะเพื่อนๆเป็นไงฮะ กำไรแล้วเพื่อนๆกำไรแบบ เยอะอยู่นะ เอาไงดีฮะ ต่อดีกว่านะ แถมให้ฮะ แถมให้อีกไม้หนึ่งนะเพื่อนๆนะ โอเคแถมให้ไม้สุดท้ายแล้วกันเนาะ ได้ไม่ได้ตานี้ก็คือเลิกแล้วฮะพอ อย่าลืมนะ สนใจนะฮะกลุ่มสมาชิกของเราอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม มาเป็นครอบครัวมาเป็นสมาชิกเดียวกันดีกว่านะฮะปังไม่ไหว ทุนน้อยๆฮะ200-300พอครับเพื่อนๆมา ยังไงฮะ โอ้โห ขอหน่อยเพื่อน โอ้โหอะไรวะ ถ้าขาดทุนตอนนี้ไม่ยอมนะฮะ ซื้ออีกนะผมบอกเลย เอมา เนี่ยแล้วมันดอกสุดท้ายแล้วอะยังขาดทุนอยู่เลยเพื่อนๆ ผมขอต่ออีกตาแล้วกันนะผมไม่ยอม ไม่เลิกอะเลิกไม่ได้ ต้องจัดต่อ ต้องเอาคืนฮะ เจ็บใจฮะขาดทุนเยอะเกิน500ได้นะเมื่อกี้นะ มาขอคืนหน่อยฮะ มา ต้องอย่างนี้ ไหลไปดิเพื่อนไหลไป อีก7หมุนสุดท้ายยังไงฮะ6หมุนแล้วฮะ โอ้โหขอหน่อยเพื่อน ต้องแบบนี้แหละ320พัดโอ้โห ยังไม่ได้ทุนคืนเลยฮะ ของตาเมื่อกี้และของตานี้ด้วยนะ เกินไปไหม3หมุนสุดท้ายยังไงฮะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเครียดเลยนะนี่ ยังได้ต่ออยู่นะเพื่อนนะ ได้ A ฮะ สวย480ยังไงต่อแซลมอนพัดโอ้โห1,188โอ้โหงง ไอ้เหี้ยแต่แบบงงๆนะ 1,900 เพื่อนๆ รางวัลรวมทั้งหมดก็ 2,900 นะ ทุน300เพื่อนๆเห็นไหมฮะ โคตรกำไรผมบอกเลยนะฮะ โอเคฮะเลิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Audi Channel ด้วยนะเพื่อนๆนะ แนะนำติชมกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีนะครับผม